ไอ้ด้านซ้ายมันคืออะไรเนี่ยปืนลูกซองมันเนี่ยใช่ปืนปะลองกดไปดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย เดือดเกิน ลองเลือกหมวกได้บ้างเนี่ย เอ้าอยู่ดีไปยืนบนอะไรบนลวดเหรอ อย่าบอกว่าหล่นนะเอ้ยไม่หล่นเอ้า โอ้ยสยองเกิน เลือกหมวกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเอ้ยลิง
Wow.
เฮ้ยลิงเดินกลับมาอีกรอบแล้วเอาลูกโป่งให้ด้วยโอ้โห เอาบิน <laughs> บินหายไปแล้ว ยืนมองหน้ากันเฉย เอ้ยรอดได้ไงวะน่ะ อันนี้เลิกหมัดไปแล้ว <laughs> ช่วงท้องหนึ่งที <laughs> มีการยืนเก๊กด้วย ไปลองอันนี้บางทีเนี่ยคืออะไรเนี่ยนางแบบเหรอ แล้วไงต่อเนี่ย เอาจูบกันเฉย <laughs> เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอาประตู มีการแอบดูด้วยโอ้โห เอา <laughs> โดนจิ้มไปหนึ่งที มารอบนี้เลือกอะไรน่ารักน่ารักบ้างดีกว่าเลือกตุ๊กตาหมีมา ทำไงเนี่ยตุ๊กตาหมี มาเลือกของขวัญแล้วไงต่อเนี่ย ไปเปิดมาเจออะไรปะเนี่ย ไปเปิดมาเอ้าเจออะไรหมวกกันน็อกเหรอ หมวกน็อกอะไรอ่ะ ไปใส่ชุดแล้วไงต่อ <laughs> บินไปเฉยเลย ไปอันต่อไปเลือกสวิตช์เลย สับแล้วเป็นไรเนี่ยอะไรฝนกดปะหรืออะไร ฮะ <laughs> แล้วปลาโผล่มาจากไหนวะเนี่ย